อดทน
มันก็นั่ง
เออบ่เกินบ่พอ2 นาทีเอา
พอ 2
กายจะ
คืนเลย
นาทีปุ๊บลุกขึ้นอีก
แข็งกว่าเก่า
มึงจะเอาอะไร
ใจ ก็ยอมท้อ
คำว่าคือมึงจะเอาอะไรนี่คือ
เอาแล้วได้
เงียบเด้ ตลอดเลยบัดนี้เงียบจนจบคาบ คำว่ามึงเอาอะไรนี่นะ
สุดแล้ว
สุดแล้ว หรือถ้ากูกระดิกกระดุกกระดิกอีกบัดนี้คือ โบเซ่กระชอกแล้วโยนไปใส่อีกนะ ปลายมันบ่เห็นดอกมันบ่แม่นตายนั้น แต่ผมเห็นบ่ได้
มากิมารีให้อยู่ห้องคนเดียว
แบบ เหมือนบัวน้อยน่ะอีหลีเลย
เป็นว่า ห้อง พักจนอันนี้จะอยู่ประมาณนี้อาทิตย์นึง โยกเฮ็ดกับปากถึงมื้อนะ โมงก็เลี้ยวกล้วยทางอยู่หิวข้าวก็หิวได้บัดนี้มื้อนี้บ่มาเนาะว่ะ มีหมู่อยู่ เลย มาหับเนี่ยว่ะเขามาซื้อของในเมืองพอดีเขาอยู่นอกเมืองอ่ะว่าโลยพอดีเขาเข้ามาซื้อของในเมือง หิวท้องถามไปตรงบุ้งอยู่
ธรรมดาแล้วล่ะเนาะ
ที่จริงงาน มันให้ไปส่งเมาค้าง
มีนั้นก็จ้างเนาะ
อาแบบยนต์เต็มนี่